และวันนี้นะครับแขกรับเชิญพวกเราก็คือโอ๊ตปราโมทย์
ถ้ามึงเช้านี้ทีเดียวนะแม่งโดนยาสลบช้างแล้ว
เนี่ย
กูบอกเลยนะว่าร้านนี้หนึ่งในตองอูเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อร่อยมากเฮ้ยชาวเน็ตไก่กรอบผัดซอส
จริง กินไปอะไรโอมากาเสะ
ใช่จะเป็นโอมากาเสียวอะไร
กูเข้าใจแล้ว
อืม
กรรมกูตามสนองแล้ว
เข้าใจกูยัง
ตอนกูเขาอยู่ไหนนะแคมปิ้งนั่นคือตัวกูเหรอคนต่อไปสำคัญเลย
อ่ะ
คุณพลอย
พลอยหอวัง
พลอยไหนแบบไปรีบอ่านเยอะ อะไรวะเนี่ย ไอ้อง เดี๋ยว อะไรอ่ะ
แล้วเราอ่ะ
ไอ้เชี่ยอะไรแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหนี่ไอ้พวกนี้เนี่ยพอให้อำนาจแม่งแล้วแม่งก็ทำงานกันแป๊บนึงนะ
แล้วนี่คืออะไร เราออกมาจากหลุมดำ
ก็มันลักพาตัวพวกเรามาไงแล้วนี่อยู่ไหนเนี่ย คนครู
เรามาทำอะไรพูดครู
กูจะไปรู้เหรอโทรหาก่อน
เอาผมถือไว้
แม่งมีปัญหานะเนี่ยนีโน่
แล้วทำไมเราต้องมาถือกล้องถ่ายเอง
กูว่ามันนั่นแหละฮัลโหล
เคลียร์ดิ
อะไรของมึงเนี่ยมึงใช่ไหมนี่ไอ้ที่ลักพาตัวกูมานี่มึงใช่ไหม
ใช่ใช่ผมนะ
มึงทำเหี้ยอะไรอะไร นี่มึงดูน้องกู
เออ
เนี่ยมันอยู่ในมันอยู่ในถุงดำมึงคิดว่าพวกกูไหวกันไหม
เออเจอกันที่ร้านแต่งตัวเปิดรายการ
ฝากแต่งตัว แค่นี้อะไรล่ะมึงบอก
พี่จ้างมันมาทำไมวะ
กูก็อยากรู้พี่ครับคุณโอ๊ตปราโมทย์มายังครับ
ยังไม่เห็น
แล้วแฟนคุณโอ๊ตปราโมทย์มายังครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ทราบมายังไม่ทราบว่ามีหรือยัง
เฮ้ยนี่ไง
นัดตรงเวลาเนี่ยมาตั้งแต่เที่ยงอ่ะรอตั้งแต่เที่ยงแล้วเนี่ย
โอ๊ตปราโมทย์กูโดนทิ้ง
ใช่ผมก็โดนทิ้ง
แล้วกูต้องถ่ายเปิดรายการ
ขอโทษนะไปไหนกันมาเหงื่อแตก
นี่ไงอยู่ในถุงนี่มาโดนลักพาตัว
หลังๆเราแต่งอวตารกันเรา เราโดนทิ้งแล้วคอนเทนต์อีกหน่อยมึงไม่เอากูไปปล่อยเกาะ
แบบเกาะมันนอกหรืออะไรเงี้ยกูกลับไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
มาอย่างนี้ดิมามาอย่างนี้หน่อย
ไง
เดี๋ยวกูต้องถ่ายเปิดช่วยถ่ายเปิดให้หน่อย
โอเคโอเคโอเคถือแอน
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับรายการเทพกระยาหาร และวันนี้ ครับแขกรับเชิญพวกเราก็คือโอ๊ตปราโมทย์ และเทพของเราเทปนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากโอ๊ตปราโมทย์ปราธาน ซี อี โอ โคตรคูลจ้าปะพาแพ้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 
ไปหิวข้าวแล้ว
ไป
ไปยังไง
อย่าบอกว่ารถกูอีกนะ
ยูซุป
แล้วแต่พี่เลยค่ะ
ใช่
โอ้ ออกกอง
เออ
รถกองก็ไม่มี
อืม
ตากล้องก็ไม่มี
ไม่มี
อืม
ลูกค้ามีไหม
ไม่มี
ไม่มี
วัน
ไม่มี
ไม่มี
วันนี้หนักสุดเลยอันนี้หนักสุดไอ้ไอ้รถไม่มีตากล้องไม่มีอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าลูกค้าไม่มี
อะไร ไม่เป็นไร ลูกค้าไม่มี
กูเรื่องใหญ่
ไม่มี
เรื่องใหญ่นี่เรื่องใหญ่
วันนี้ไปเจอกับโอ๊ตปราโมทย์ที่ยูซุปโภชนาครับปึ้ม ถึงถิ่นโคตรคูลขอพาไปดูร้านเด็ดจากเทพกระยาหารนั่นก็คือร้านยูซุปโภชนาพัฒนาการยี่สิบจ้า ที่ขายอาหารตามสั่งสไตล์มุสลิมชวนชิมกันให้หนำเพราะร้านเขาเมนูเยอะ <laughs> ทั้งโซนตามสั่งและก็โซนอีสานบอกได้เลยว่าถึงเครื่องเรื่องกินแน่นอน คือต้องบอกว่าร้านนี้เป็นร้านมุสลิม เพราะนั้นจะมีเนื้อมีไก่มีทะเลไอ้ตัวนู้นก็แดกเนื้อแดกหมูไม่ได้
เอาร้านพี่นี่อ่ะพี่สั่งให้ผม
อ๋อมันเอามันมีกุ้งมีไก่มีอะไรสั่งนี่โอ้แล้วมึงก็เอาคนหนีมาทำรายการอาหารไก่ก็แดกไม่ได้หมูก็แดกเนื้อก็แดกไม่ได้โอ้ย
เดี๋ยวนะ
เปล่าไง
หน้าตาเหี้ยนี่คุ้นๆมากเลยมึงใช่คนที่จับตัวกูมาปะเนี่ย
ไม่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 
เนี่ยเสื้อตัวนี้นะ มึงทำแบบนี้ไปเพื่อ
เออ
อุ้ย
เขาเฮิร์ตอยู่
อุ้ย
นั่นแหละที่กูต้องการจะพูด
อุ้ยอกหักเหรอ
วันเกิดอันนี้วันเกิดด้วย
วันเกิดด้วย แล้วก็อกหักในวันเกิดด้วยเหรอ
โอ้โหโอ๊ตโอ้โห
งี้ก็ไม่มีคนดูดเทียนแล้วดิ
ไม่ใช่เป่าเทียน
อ๋อเออ
เดี๋ยวเป่าตัวเองก็ได้
เดี๋ยวไปเที่ย
ตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ลักพาตัวมาจากบ้านโยนกูทิ้งไว้หน้าโคตรคูลแล้วต้องให้คุณโอปาโมนี่ซีโอขับรถมาขับรถไปเท่าไหร่ต้องถ่ายเปิด
เก่งผมด้วย
แล้วกูเห็นคนมาด้อมด้อมมองมองกูคิดว่าโจรพอหลังๆชอบมีมิจฉาชีพมาด้อมด้อมมองออฟฟิศกู
เออ ดีนะพวกกูแต่งตัวดูมีฐานะ
ถ้ามึงเช้านี้ทีเดียวนะแม่งโดนยาสลบช้างแล้ว
เนี่ย ร้อยเลย
โดนแล้วอีกนิดเดียว
เคยมากี่ครั้งแล้วที่นี่
ไม่เคยนี่มาครั้งแรกไม่สั่งกินทุกครั้งแต่ว่าไม่เคยมากินที่ร้านเพราะว่ามันที่จอดรถมันก็อะไรก็ลำบากก็ต้องมอไซค์มาไง
อ๋อ
เวลาสั่งนี่สั่งไปกินกับใคร
กินกับป๊อปไง ไม่งั้นพี่ป๊อปจะรู้จักร้านนี้เหรอ
แต่ถ้าร้านที่เขาจะต้องไปไปกินไปอะไรโอมากาเสะ
ใช่จะเป็นโอมากาเสียวอะไร
พี่คำว่าเทพกระยาหารเนี่ยมันเป็นร้านแบบอาหารตามสั่งธรรมดาแต่ว่ามันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเพราะว่าพี่ถึงเป็นร้านประจำพี่อ่ะ
เอางี้กูบอกเลยนะว่าร้านนี้หนึ่งในตองอู
เราลือ จริง
เฮ้ย
คนไม่รู้ว่าในจริงๆพัฒนาการยี่สิบเนี่ยทะลุไปอ่อนนุชทะลุไปสามสิบ
อ่า
สามสิบสอง
อ่า
ของกินอร่อยเยอะ
คืออันเนี้ยกูเคยได้มีโอกาสแดกครั้งหนึ่งที่โอ๊ตสั่งสั่งกับข้าวไปอร่อยสัตว์และให้เยอะ
อร่อยจริงอร่อยจริง
ให้เยอะมาก
เพราะว่าแถบนี้ก็เป็นชุมชนอิสลามก็จะมีร้านอาหารอิสลามเปิดเยอะข้าวหมกไก่ร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยร้านเนี้ย
เออ
search เจอโดยบังเอิญด้วยนะ
เอาละ
ตู่เป็นคนเจอตู่เลขาเก่าอ่ะก็คือย้ายมาอยู่ออฟฟิศใหม่ๆแล้วก็หุ้ยหิวข้าวจังเลยอ่ะ
อ๋อ
search ซิแถวนี้มีอะไรกินแล้วก็มาเจอร้านนี้คนให้แบบสี่ดาว
เออ
ห้าดาวก็เลยแบบพี่ตู่ลองสั่งมาหน่อยตอนนั้นออฟฟิศยังไม่เสร็จเลยนะออฟฟิศยังเป็นฝุ่นอยู่เลยก็ไปส่ง แล้วก็ลองกินที่อร่อยก็เลยติดว่าหลังจากนั้นอ่ะอยู่นี่มาสามปีก็สั่งกินประจำจริงๆว่าส่วนใหญ่เขาจะสั่งไปกินบ้านกันเพราะ
อ่า
อ่า
ว่าที่นี่มันร้อน
อ่
มานั่ง
เขาเขาจะมาแวะจุ่มๆจอดมอไซค์สั่งเอาไปกินกันความน่ารักของร้านนี้คือเวลาเขามาส่งบ้านผมอ่ะคือเวลาสั่งข้าวอ่ะเขาก็จะเขียนว่าอันนี้ของใคร
า
เออ
เขียนใส่กระดาษแล้วใส่ไปในถุงแล้วก็มีวันหนึ่งอ่ะผมก็หยิบถุงออกมาแล้วมันจะมีเศษกระดาษเขียนไว้แล้วเขาเขียนว่าส่งบ้านดารา
แน่ โค้ดดาราหนึ่งนี่
โทษทีโทษทีเฮ้ยแต่ดีผมจะได้รู้ด้วยว่าบรรยากาศร้านมันผมไม่เคยมานั่งกินเลยนี่ครั้งแรกเลย
ต้องลอง
แต่ก่อนจะกินนะพี่
ครับ
ผมให้พี่เลือกหนึ่งสองสามอ่ะพี่ปอมเลือกก่อนเลขหนึ่งสองสาม
หนึ่ง ถ้ากูเลือกแล้วเธอไม่ไปได้หรือเปล่า มึง
กลับมาได้หรือเปล่า ป้าป้าดาป้า เฮ้ยวันนี้แดกเหล้าออฟฟิศพี่เว้ย
เฮ้ย เลือกอะไรนะ
ออฟฟิศออฟฟิศผู้หญิงสวยด้วยจริง
ฮะ
อ้าว
เลือกอะไรนะ
วอลเลขสาม วอลเลขสาม ผมเลือกก่อนเลย
งั้นพี่สองอ่ะ
อ่ะกู กูหนึ่ง
แจกอาวุธ
กูหนึ่ง
อาวุธสำหรับกินวันนี้ค่ะพี่
สองครับ
เห็นพี่บอก diet ไงเห็นพี่บอก diet พี่โอค่ะสามค่ะพี่
โอ้ยเฮียจัดน้ำซุประวังลวกปากนะ
แล้วกูจะแดกน้ำซุปยังไง กุ้งกระเทียม
โอ้ ยเฮีย
อันนี้ของมวลชน
ที่นี่ทีเด็ดนี่คือแจ่วด้วยพวกเนื้อคั่วเนื้อหวานกับเนื้อทอดกระเทียมอ่ะกินกับแจ่วอร่อยมาก
จริงไหมผมขอชิมแจ่วก่อนได้ปะ
อ่า
อ่ะชิมแจ่วก่อนอันนี้ออกคนคนอีสานคนอีสาน
คนอีสานขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อย
ถ้าช้อนมึงใหญ่ขนาดนี้แต่แต่พอเพื่อน
อ๋อโอเค
แต่ติดหวานนิดนึงติดหวานนิดนึงหวานไม่ไป
อ่ะคนชอบหวานเขาเลย
เออติดหวานนิดนึง
หวานเปรี้ยวอร่อย
มันเอาไว้กินกับพวกเนื้อไงมันต้องมีหวานหน่อย
เออ คือมันมันจะมันจะมันจะไม่แจ่วแบบอีสานแบบขนาดนั้นอ่ะมันแดกกับข้าวแล้วมันอร่อยอย่างนี้มันมันกูอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่มันจะไม่เหมือนแจ่วร้านอื่นอ่ะ
เออ เนื้อคั่วยูซุปแค่ได้เห็นก็เหมือนเจอรักแท้ เนื้อติดมันดุจดังคำหวานจากสีภรรยานุ่มละมุนชวนฟินความหอมของเนื้อและรสชาติที่สร้างสรรค์ทำให้เรานั้นรู้สึกเหมือนกำลังเคี้ยวอาหารจากฝีมือของคนรัก <laughs> และน้ำจิ้มแจ่วที่เคียงข้างกันมาก็ฉ่ำไม่แพ้ใครทั้งหัวใจฉันยกให้เธอเพราะเธอนั้นเปรียบเหมือนน้ำทิพย์ชโลมหัวจิตหัวใจในวันที่ใจมันอ่อนล้าอร่อยเหลือเกินพลิ้วริน
อุ้ย
เอาละร่างทรงเขาลง
ไอ้เหี้ยเออองหลุดเลย กินอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะ
มา เห็นแล้วแม่งง่ายๆก็ไม่ได้กัน
นี่
นี่มึงดู
ใส่เนื้อคั่วลงบนข้าวก่อน แล้ว แล้วตักแจ่วราดมันต้องมีแจ่วราด on top โอ้เป็นไงบ้าง
เออ
ไม่ช้อนมึงเป็นไงบ้าง
มันเข้าปากไม่ได้
โอ้ยนะนานๆกูได้กินร้านที่กูชอบผีก็แต่กูได้กระช้อนอันนิดเดียว
เฮ้ยแต่มันอร่อยนะ
อ่า
ไอ้เหี้ยถ้าได้ช้อนใหญ่ๆนี่กูแบบโอ้โหกูซัดสบายเลย
มันมีความแกงอิสลามอยู่อะ
เออ
เหมือนซุปหางวัว
เออมันมี
อร่อยอร่อย
แต่ผมผมชิมน้ำซุปได้เดี๋ยวผม
มันจะไม่อีสานขนาดนั้น ใช่ปะ
อืม
มันไม่ได้อีสานขนาดนั้น
ผมไม่ยืมช้อนผมแล้วครับ
เหมือนมึงตักกินกันแต่กูเหมือนกูชิมตลอดเวลา
พี่ว่ามีมื้อที่ประทับใจหรือเจ็บปวดที่สุดไหม
เอางี้มึงมึงเอามือมึงเอามือที่กูเจ็บปวดที่สุดก่อนมือนี้แหละมือนี้แหละ
เอาเจ็บปวดก่อนเลยไหม
มือที่เจ็บปวดที่สุดคือมือนี้
แล้วมื้อที่สุขใจที่สุดอ่ะ
มือที่สุขใจที่สุดคือกินข้าวกับแม่
โอ
โอ้
ไม่เพ้ราะว่าผมอะหนึ่งปีผมจะมีโอกาสกินข้าวกับแม่แค่สองครั้งเพราะว่าแม่ผมเป็นคนทำงานหนักมาก
ตลอดเวลา
และเขาจะไม่ชอบกินข้าวกับลูกๆเขาเหมือนแบบเขาจะแบบ
เอาเลยเหรอ
รีบๆอะไรอย่างเงี้ยทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหนึ่งปีอ่ะจะกินสองครั้งคือวันเกิดแม่กับวันแม่แม่กับพี่ชายคนโตเกิดวันเดียวกันจะเป็นวันที่เหมือนทั้งครอบครัวมารวมกันแล้วก็กินข้าวด้วยกัน
อ่า จริงหรือไม่ที่คุณโทรหาแม่คุณทุกวัน
ผมโทรหาแม่บ่อยเกือบทุกวันเลย
จริงเหรอสุดยอด
เออ เมื่อก่อนไม่โทรเมื่อก่อนนะรู้สึกว่าทำงานเหนื่อยว่ะแบบไม่ค่อยอยากโทรหาแม่แต่ว่าตอนนี้เราโตขึ้นใช่ป่ะเราก็เห็นการสูญเสียของเพื่อนของคนนั้นคนนี้ที่เขาสูญเสียคนที่เขารักรอบตัวไปก็รู้สึกว่าอยากคุยกับแกในทุกๆวันดีกว่าวันนึงเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วมีเบอร์แม่อยู่แต่แม่ไม่อยู่แล้วอะแล้วโทรหาไม่ได้อะมันเจ็บปวดนะ
จริง
อืม
อ่าและจริงหรือไม่โอ่งที่
เฮ้ยร้องไห้เลยเหรอ
นี่ไงพอมึงเล่าเรื่องเรื่องซึ้ง
ซึ้งเหรอ
ผมเซนซิทีฟเรื่องแม่
อืม เอางี้ วันหลังไปร้านที่มีแอร์เนาะ
จริงหรือไม่โอ่งที่ทุกวันเนี้ยโทรศัพท์คุณจะต้องโทรหาช่างทุกวัน
อ่า ไม่ใช่ผมโทรหาแม่โทรหาแม่คุยกับแม่แบบเออบ้านเป็นไงบ้าง
เอาเหรอ เออ
อ้าว
แม่ก็บอกนานๆโทรมาทีก็ได้ลูกเพราะบ้านเหมือนเดิมเลยบ้านเหมือนเดิมเลย
อันนี้กะเพราเนื้อค่ะ
โอ้
ไก่กรอบผัดซอสพริกแกง
เฮ้ยอยาก
โอ
อยากกินอัน้เนี้ย
นี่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 
ปาติโทไก่กรอบผัดพริกแกงรสชาติโหดเหมือนโกรธกันมาไก่กรอบยังเฟี้ยวเคี้ยวไม่มีช้ำล้ำไปกับพริกแกงที่ผัดมาการเลือกใช้วัตถุดิบและสูตรการปรุงนั้นราวกับว่าทำให้องค์จักรพรรดิเสวยขอเสยนิ้วโป้งให้ไปเลยจ้าสุดเกิน
กูขออย่างหนึ่งได้ไหมกูขอช้อนจริงๆจังๆได้ไหมจะได้แดกกันได้สักทีนึงขอช้อนขอช้อนจะได้จบจบ
เออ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 เฮ้ยอันนี้อร่อยมากเฮ้ยชาวเน็ตไก่กรอบผัดซอสมันคือปลาดุกฟูผัดพริกขิงในเวอร์ชั่นไก่กรอบอ่ะ
เฮ้ยปกติมึงกินข้าวเนี่ยมึงกินกับใครอร่อยที่สุด
กินกับเพื่อนเนี่ยกินกับพี่ป๊อปกินอะไรเงี้ยแก๊งที่กินข้าวแล้วอร่อยสุดนะแก๊งสี่แยกเพราะมันสนิทกัน
เอะอะมาเทิงกันได้
ครั้งมีความสุขคือตอนเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันอะแล้วนัดเจอกันก่อนแล้วลงมากินข้าวอะตอนพวกรอ sound check รอ blocking อะไรโคตรหนุกเลย
เด็ดดวงมีเรื่องมาตัวอันนึงอันนึงที่จำได้คือคอนเสิร์ตสี่แยกเลย
อ่า
ครั้งแรกคอนเสิร์ตสามโมงหนึ่งโอ๊ตปราโมทย์ได้นาฬิกาตัวใหม่มาโรเรือนต้นๆในชีวิต
เรือนต้นๆเลย มันคือเก้าอี้อลูมิเนียมที่ขอบมันคมๆแบบ
อ่า
แล้วคือคนส่งอ่ะเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เพิ่งแบบตอนส่งก็โชว์โชว์โชว์พี่ป๊อปดูอย่างเงี้ยเป็นไง
เพิ่งเอามามอบ
เป็นไง
อ่า
เลยปะเป็นไงโอ้กินข้าวเลยนั่ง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 โอเคกึ้ง อย่างนี้เลย
ไม่อร่อยนั่นน่ะได้เป็นมื้อที่เจ็บปวดที่สุดของมัน
แม่งกินเนื้อเข้าไปเนื้อในเนื้อนาฬิกาซื้อมาห้าหกแสนอะ
เออ
มีเพื่อนคนอื่นอีกไหมคะพี่โอ๊ต
น้องๆในออฟฟิศ
คุณอาร์ตอ่ะอ่ะน้องๆออฟฟิศ
คุณอาร์ตไม่ค่อยได้กินข้าว
ไปกินสุกี้กัน
เออนั่งคุยดีกว่า
อ๋อมานั่งคุยกัน
อืมกินข้าวน้องๆในออฟฟิศก็สนุกอร่อยว่ะ
พอกินร้อนๆเป็นไง
อากาศเหลืออะไร
ไม่หมายถึงว่ากินอาหารร้อนๆปกติดูมึงเป็นคนแบบไม่ได้ชอบของแบบหรูหราไฮโซแล้วอาหารน่ะ
<laughs> อร่อยมาก ผมเป็นคนกินง่ายมากพี่ป๊อป
บ่อยสุดนี่คืออะไรอาหารตามสั่ง
กะเพรายืนพื้นเลยกะเพราข้าวไข่เจียว ผัดซีอิ๊ว
อืมแล้วถ้าแบบยก step ขึ้นไปหน่อยครับพวกอาหารแพงขึ้นมาหน่อย
ปิ้งย่างเลย
ปิ้งย่างยากินิกุ
ชอบ อยากกินนิโคหรือไม่ก็ชาบูแต่ชอบกินสุกี้ยากิชอบกินน้ำดำ
เออ เออ
แล้วพี่มีร้านโปรดไหม
นี่เขาส่งมาให้เลือกแต่พวกนี้ไม่เลือก
เพื่อเพื่อ
มันส่งมาตั้งเยอะแยะมันเลือกที่นี่อ่ะร้านเด็ดจริง
ไม่แต่ผมว่าที่นี่ดีแล้วจะได้เราจะได้ส่งเสริมแบบชาวบ้านละแวกนี้ไงเพราะว่าไม่งั้นร้านที่ดังๆใช่ป่ะคนก็ไปกินเยอะแล้วแต่ร้านอย่างเงี้ยมันเป็นร้านแบบ
เออ
local อ่ะ
เออ
คนไม่ค่อยรู้
ชอบเอาผ้าผ้าที่ขวด อ๋อ ออกรบเหรอเออ
ถามเร็วตอบเร็วหน่อยได้ไหมคะ เปรียบเทียบเพื่อนเป็นอาหาร
ได้ครับ
อ่ะกูป๊อป PONGKOOL
ป๊อป PONGKOOL เป็นต้มยำ
อุ้ยยังไงอ่ะอุ้ย
กลมกล่อมแล้วก็คุยได้ถึงพริกถึงขิง
นี่
คุยคุยได้แบบคุยเรื่องลึกๆได้
อ่า
เออ
อ่ะคุณโอ่งอ่ะคุณโอ่ง
โอ่งน้ำปลาพริก
ทำไมอ่ะ
ไม่มีก็ได้ไงล่ะไม่มีก็ได้ไงล่ะไม่มีก็ได้
ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ถ้าคุณเข้าไปอยู่ในอาหารอันไหนอาหารนั้นมันจะอร่อยโดดขึ้นมาเลยจริง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีน้ำปลาพริกถูกแล้ว
ส่วนผสมที่มันลงตัว
เออ
เออ
คนที่พวกพี่ต้องมีผมในชีวิตไปตลอด
เออ
อ่ะคนต่อไปคุณอุ่น
โอมากาเสะ
โอมากาเสะ
เชฟโอมากาเสะ
อ่ะคุณอาร์ตมารุด
เขาเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทำไม
พอมาแบบว่างเปล่าเลยคนนี้ไม่มีอะไรในหัวเลยเป็นเราเนี่ยแหละที่เอากับข้าวต่างๆไปยัดใส่มัน
อ๋อ
อาร์ตทำนี่นะเพื่อนอาร์ตอย่างนี้นะเพื่อนอาร์ตนี่ล่าสุดนี้เขาตอนนี้เขาอัปเกรดแล้วนะเขาเป็นกรรมการโคตรคูลแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
โอ้เขาเดิน act เลยตอนนี้เขาเดิน act
โอ้โห คนต่อไปสำคัญเลยคุณพลอย
อะ พลอยหอวัง
พลอยไหน
แหม ไปรีบอ่านเชียวเราไปรีบอ่าน
ไม่พลอยไหน
มึงวงเล็บหอมา
นะ
ไม่หอนี่หมายถึงว่าเรือนหอที่จะถามต่อไป
แล้ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
พลอยหอผมขอเป็นข้าวขาหมูอร่อยแต่นานๆกินได้ทีอย่าเจอกันบ่อย
อ่า
เพราะว่าอีพลอยเป็นคนเวลาเจอ
energy เยอะ
นานๆทานได้แต่ทานบ่อยไม่ดีมันเลี่ยน
อ่า ใช่คนที่เดินเข้ามาถึงแล้วแล้วหยิบไวน์ออกมา
หยิบเหล้าหยิบไวน์แล้วก็ไอ้อ้วนไอ้อ้วนขอน้ำแข็งหน่อยไอ้อ้วนนี่
แล้วย่องออก
ไม่ย่อง
อ๋อ
ตัวนี้มาโวยวายตัวนี้มาโวยวาย
อ๋อ อ่ะคุณว่านธนกิจ
คุณว่านี่คือผมให้ต้มจืดตำลึงครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เขาเป็นคนเรียบเรียบ
อ่า
ง่ายๆกินผัก
เออ
พูดจานิ่มนวลแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราซดไปแล้วเรากัดโดนหมูสับที่มันอยู่ในนั้นรสชาติมันฉ่ำ
โอ้โห
เพราะมันเป็นคนมีวาทะเวลามันพูด
เออ
คำพูดมันคมมันแบบมันเป็นคนพูดน้อยแต่ว่าการเลือกคำพูดมัน
เออ อ่า
คำพูดสละสลวย
อ่ะมันจ้าบดี
เออ อ่ะแล้วคนต่อไปอ่าไม่คิดจะพูดเลยเหรออ่ะ
ผมมาในสายกิน
กูเข้าใจแล้ว
อืม
กรรมกูตามสนองแล้ว
เข้าใจกูยัง
ตอนกูเขาอยู่ไหนนะแคมปิ้งนั่นคือตัวกูเหรอ
งานง่ายครับผมตัวนี้เสียบปลั๊กใช้งานได้ที่เอาไว้โอ้
โยกทำไมโยกทำไม
อ้าว
กูทำไมกูต้องทำงานกับคนแบบนี้ไว้มึงเอาซะเห็นภาพ
จำต่อ
อ่ะคนต่อไปพี่ออฟอ่ะพี่อาร์ตอ่ะ
เออ ออฟ
ออฟ
อ่ะพี่ออฟ
เอ้ยนี่มึงป๊อปปองกูลไหมเนี่ย
ออฟปองศักดิ์ผมคิดว่าเป็นส้มตำ
โอ้
มันเป็นคนแบบสุดสุดแบบทำอะไรสุดไปหมดรสชาติมันจะแหลมออกมาทุกอย่างส้มตำเนี่ยอะไรเค็มเปรี้ยว
จัดจ้าน เออ เปรี้ยว
เผ็ด
อ่า
หวานเว้ยครบรสเลยนะหวานนิดนึงมันต้องใส่มัน
มีปลาร้าออฟปองด้วย
อ่า
แล้ว your boy ที เจ
ที เจ ผมให้เป็นชาบู
ทำไมอ่ะ
เออ
เพราะว่าเวลาอยู่ด้วยกันน่ะมันจะเป็นคนนิ่งๆเป็นอาหารที่กินต้องใช้เวลาอยู่แล้วก็จะคุยกันนั่งคุยนั่งเจอบางทีอยู่เฉยๆไม่ได้คุยเลยด้วยซ้ำก็รู้สึกว่าเป็นต้องเป็นอาหารที่
อืม
take time ในการกินหน่อยใช้เวลาในการกินอยู่ต้องอยู่กับมันด้วย
อ่า
แล้วพี่ซันนี่อ่ะ
ซานี้โหเฮียซานี้นี่ยากยากที่สุดเลยผมให้เป็นหูฉลาม
หู
ไม่ควรแดกไม่ควรแดก
อ๋อ จริง
อนุรักษ์เอาไว้เราไม่ฉลองด้วยฉลามเราต้องช่วยกันรณรงค์เพราะว่าฉลามมันกำลังจะสูญพันธุ์
ๆเออ อ่า
ฉะนั้นนี้นี่คือหนึ่งในสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์อย่าไปทานมันเพราะมันน่ากลัวน่ากลัว
ไม่แต่ว่าที่ที่หูฉลามที่เขารณรงค์เพราะว่าคนอ่ะฆ่าฉลามแล้วเอาแค่หู
ใช่
แล้วพี่เปรียบถ้าพี่ใช้ทั้งตัวเลยใช้ได้แค่ส่วนไหน
ใช้ได้แค่หูไงอะไร ไอ้นี้มันเป็นคนค่อนข้างยูนิคอ่ะมันก็อาจจะเป็นหูฉลามด้วยมันหาทานยากแต่ว่าอันนี้พูดเรื่องจริงนะไม่อยากให้ตัดออกนะไอ้เรื่องฉลองไม่ฉลามเนี่ยเพราะว่า
จริง
เพราะว่าคนชอบไปกินหูฉลามกันแล้วฉลามมันเวลามันโดนตัดครีบอะแล้วโยนกลับลงมาอะมันมีสิทธิ์ตายสูงนะมันสงสารมัน
ๆใช่ อ่ะวันนี้ก็ครบถ้วนนะในทุกกระบวนการตอนนี้เราก็ผ่านกันมาได้ครึ่งเทปแล้วนะอีกครึ่งเทปเราจะออกไปเดี๋ยว
ครบถ้วน กูถามจริงนะมึง on Netflix ไว้ใน ห้าสิบห้าสิบนาทีเหรอ
เป็นอันนี้ซ็อกคาเมคารี่
อะไรต้อง commentary
อยากรู้อนาคตพี่โอ๊ตนะคะ
ก็อนาคตเป็นสิ่งที่เราตอบไม่ได้เราไม่รู้ว่าเราจะทำแบบนี้ไหวกี่ปีเราไม่รู้ว่าเราจะล้มป่วยไหมเราไม่รู้ว่าเราจะ ได้มีครอบครัวหรือเปล่าเราไม่รู้ว่าบริษัทออฟฟิศโคตรคูลมันจะไปประสบความสำเร็จตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอนาคตเป็นเรื่องที่พี่ตอบไม่ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตอบได้เลยคือเรามีเป้าหมายในบริษัทชัดเจนฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป้าหมายของบริษัทมันค่อยๆคืบคลานไปถึงจุดที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นไปตามที่เราหวังอนาคตสิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างเดียวเลยให้โคตรคูลมันยั่งยืน
อืม
แค่นั้นเอง
จริงไหมที่พี่โอ๊ตอยากมีลูกตอนอายุ สี่สิบห้า ปี
พี่อยากมีลูกตั้งนานแล้วครับแต่แค่มันยังไม่พร้อมคือคือตอนที่มันอยากมีใช่ป่ะมันคือตอนที่เราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหมเสร็จปุ๊บ
อืม
เราก็รู้สึกเฮ้ยเสร็จคอนเสิร์ตใหญ่แล้วมันมีอะไรให้เราทำอีกเยอะเลยว่ะเราก็เลยทำก่อน
อืม
พอเสร็จจบโคตรคูลมันได้ล้าน sub ปุ๊บก็รู้สึกว่าเออ achievement เราสำเร็จแล้วบริษัทก็รู้สึกโตอีกพอโตอีกทีนี้ก็เลยมองมองอนาคตบริษัท
achievement ใหม่
ไปอีกอีกช็อตนึงเฮ้ยมันต้องโตประมาณนี้ว่ะมันก็โตอีกพอโตอีกพอคิดอยากจะมีลูกอีกแล้วบริษัทมันรู้สึกโตอีกแล้วมันเลยไม่ได้เวลาที่มันแบบไม่ใช่เราไม่ใช่พยายามหาข้ออ้างให้ตัวเองนะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่กับลูกเราในวันที่เขาเติบโตไม่ใช่มีลูกแล้วพ่อก็ยังใช้ชีวิตไปทำงานอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันแล้วช่วงเวลาหนึ่งขวบถึงสามขวบอ่ะมันเป็นช่วงที่เด็กแม่งเรียนรู้
อ่า
แล้วรู้ว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกอ่ะมันกลายเป็นว่าเราก็จะไม่ได้อยู่กับเขาเลยอะไรเงี้ย
แล้วมึงคิดว่าอะไรที่ทำให้มึงหยุดได้กับการทำงาน
ไม่มีผมคุยกับหลายคนแล้วคนที่ทำเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยกันนะอะอย่างอย่างอย่างถ้ากล่าวชื่อถึงกับพี่พี่เวง
อืม
พี่โคดดี้หรือพี่อะไรก็แล้วแต่ที่เนี่ยเติบโตมาในยุคใกล้ๆกันอะ
อืม
ทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดว่าคำว่า exit มันไม่มีอยู่จริงอะเพราะเราเป็นคนทำงานอะมันหยุดไม่ได้หรอกวันหนึ่งต่อให้บริษัทเราเติบโตไปมากกว่านี้เราก็ยังทำงานอยู่แต่งานเราอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปแต่เราต้องบริหารยังต้องทำงานยังต้องดูแลอยู่ฉะนั้นไอ้คำว่าหยุดทำงานของเราอะหมายถึงว่าจุดเกษียณอะแม่งอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้อาจจะมีในวันที่เราแก่มากๆ
อืม วันนี้ครบถ้วนนะอาหารอร่อยด้วย
อร่อย
เรื่องราวที่คุยก็ดีด้วย
ยูทูบโภชนาพัฒนาการยี่สิบมาแดกนะครับอร่อย
อร่อยทุกอย่างเนื้ออันไหนก็ได้
อันนี้
ในสามอย่างนี้อร่อยหมดเลย
แนะนำนิดนึงนะว่าคนที่มาทานอ่ะห่อไปทานที่บ้านอาจจะสะดวกกว่าเพราะว่าที่นี่มันร้อนนิดนึงหรือว่าโทรสั่งไปทานได้แต่ถ้าแวะเวียนแถวนี้ก็จอดแวะกิน
ถ้าเราแวะเวียนมาแถวนี้ก็แวะเวียนไปเอ่อโคตรคูก็ได้ใกล้ๆ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา มึงไม่มีสิทธิ์
ในวันนี้นะครับ
ครับ บ๊อบคุณ
เทพกระยาหารของเราครบถ้วนทุกรสชาติและคำคมก่อนที่จะปิดในวันนี้ก็คือโอ่ง
ฮะ
วันที่ทุกคนไม่อยู่ก็แสดงว่าทุกคนไปเที่ยวนะครับขอบคุณครับ
เจอกันครับ ปิดแล้วอันนี้ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
คมคม
ไม่เมื่อกี้คมแล้ว
เพื่อเฮียอะไรฮะ
ไม่เมื่อกี้ปิดคมแล้วปิดคม
ไม่มีฮาฮาเลยเหรอ
จังหวะที่พี่งงขึ้นมาเนี่ยคือมันสะดุดเลย
และคำคมในวันนี้ครับถ้าคุณ ไม่เจอเพื่อนตายแสดงว่าคุณไปผิดศาลาครับ